大家好，同学们好 สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับสนุกจีนๆกับหยางเหล่าซืออีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วเหล่าซือสอนเด็กๆให้หัดพูดบอกรักคุณแม่เป็นภาษาจีน เด็กๆหัดพูดได้หรือยังคะ อืม เก่งมากเลยค่ะ ถ้าหัดพูดได้แล้วอย่าลืมบอกรักคุณแม่ทุกวันนะคะ ถ้าบอกรักเป็นภาษาจีนได้จะสุดยอดมากๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยดีกว่านะคะ ดูกันเลย คุ้นๆไหมเอ่ยคำนี้คือคำว่าอะไรนะ อ่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำนี้บอกรักคุณแม่ใช่ไหมคะ บอกรักคุณแม่ภาษาจีนพูดว่า พูดว่าอะไรคะเด็กๆ วออะไรคะ วอ ไอ มาม่า โอเค วอไอ มาม่า ใช่ มีคลิปสอนที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราซื้อได้สอนให้เด็กๆบอกรักคุณแม่เป็นภาษาจีนบอกยังไงแล้วนะ วันนี้เราทบทวนกันก่อนนะคะ อ่ะ วอไอมาม่า โอเค แปลว่าอะไรคะ วอไอมาม่า วอไอมาม่า แปลว่า ฉันรักแม่ ผมรักแม่ หรือว่าหนูรักแม่ก็ได้นะคะ ใช่ไหม โอเค วอไอมาม่า โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ ถ้าเราไม่ได้บอกรักคุณแม่เราเรียนไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อ่า ให้ทาย เด็กๆเห็นรูปอะไรเอ่ย มีคุณปู่คุณย่าคุณ ตา มีเด็กน้อย มีน้องสาวพี่ชาย น้องชายคุณแม่คุณพ่อใช่ไหม ทั้งหมดนี้เป็นรูปเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เกี่ยวกับคำศัพท์คนในครอบครัว หรือภาษาจีนเรียกว่า 家人 โอเค พูดพร้อมเราสินะ 家人家人家人 โอเค คำว่า 家 ตัวนี้แปลว่าบ้าน 人 ตัวนี้แปลว่า คน เอามารวมกันค่ะเด็กๆ คนที่อยู่ในบ้านก็คือใครคะ คือคนที่อยู่ในครอบครัวเราใช่ไหมคะ เป็นสมาชิกในครอบครัวเรานั่นเองค่ะ พูดว่า 家人家人 โอเค เก่งมากๆค่ะ ทีนี้เรามาดูกันสิว่าสมาชิกในครอบครัวเราเนี่ยมีใครกันบ้างเอ่ย อ่า ไหนมาดูซิคนแรกเป็นใคร ติ้ง คำนี้คำแรก คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า ในใบงานมีนะคะ คำนี้อ่านว่า ป้าปะ อ่า เอาเสียงพร้อมเราชื่อค่ะเด็กๆ ก็เราชื่อตู่ ป้าปะ อ่า โอเค ป้าปะ โอเค ป้าปะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่า อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ แปลว่าใครคะ รูปใครเอ่ยเนี่ย คนนี้รูปใครคะเด็กๆ คุณพ่อใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้น ป้าป่ะแปลว่า คุณพ่อนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนต่อไปสมาชิกที่สำคัญของบ้านอีกคนหนึ่งคือใครเอ่ย มีคุณพ่อแล้วต้องมีใครคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีคุณพ่อก็ต้องมีคุณ แม่นั่นเอง อ่ามาดูคำว่าแม่ในภาษาจีนกันค่ะ แม่ภาษาจีนพูดว่าไงนะ อ่า มาม่า โอเคค่ะ มาม่าอ่าออกเสียงพร้อมหล่อชื่อนะคะเกินหล่อชื่อตู มาม่า อ่า มาม่า มาม่าแปลว่า แม่นั่นเองค่ะ นี่ไง เป็นคุณแม่แล้ว ต่อมา มีพ่อ มีแม่ ต้องมีใครคะ อ่า ต้องมี ต้องมีลูกนั่นเองค่ะ ลูกใช่ไหมคะ อ่า ลูกภาษาจีนพูดว่า หายจื่อ อ่า หายจื่อ โอเค ก็เราชื่อตูค่ะ อ่านตามเขาหล่อชื่อนะคะ หายจื่อ อืม หายจื่อ หายจื่อคือใครคะ คือ ลูกใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็รู้คำศัพท์ครบทั้งสามคำศัพท์แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะคะ อ่า ป้าป่า ป้าป่า พ่อ มาม่า มาม่า แม่ หายจื่อ หายจื่อ ลูก โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราจะพาเด็กๆมาจับคู่คำศัพท์ซ้ายมือว่าตรงกับศัพท์ในรูปภาพขวามือตัวไหน อ่า เราจะระบุให้นะ เด็กๆจะได้ทำไปพร้อมๆหลอดซื้อดีไหมคะ อ่า คำนี้ เอาคำนี้เป็นคำที่ คำที่ คำที่หนึ่งละกัน อันนี้เป็นคำที่สอง นี่คำที่สาม โอเค ทีนี้เรามาดูคำแรกกันค่ะเด็กๆ คำนี้ คุณพ่อภาษาจีนพูดว่ายังไงนะ ป้าป่ะ โอเค ป้าป่ะ ป้าป่ะคือคุณพ่อใช่ไหมคะ คำนี้เหมือนคำที่เท่าไหร่คะ ในรูปนี้ อ่า ในรูปขวามือค่ะเด็กๆ หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม เหมือนคำที่เท่าไหร่คะ คำที่ เก่งมากๆเลยค่ะ ใครตอบคำที่สองคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่า คำนี้นะคะ เหมือนกับคำที่ สองนั่นเองค่ะอ่า จับคู่อีกรอบหนึ่งนะเด็กๆอ่ะคำนี้ที่เหล่าซือวงอ่านว่า มาม่าอ่า มาม่า มาม่าคือคุณ แม่ใช่ไหมคะอ่าคำว่ามาม่าเหมือนคำที่เท่าไหร่คะคำที่หนึ่งหรือคำที่สาม อืมติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ เหมือนคำที่หนึ่งใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ โอเคคำสุดท้ายแล้ว นี่คำว่าหายจืหายจืคือ หายจืคือลูกใช่ไหมคะ เหมือนคำที่เท่าไหร่ลูกคำที่สามนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อ่า ทีนี้ เราเคยเรียนคำว่า我爱妈妈ไปแล้วใช่ไหมคะ บอกรักคุณแม่ได้แล้ว เราก็อย่าลืมบอกรักคุณพ่อใช่ไหม อืม มาดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะบอกรักคุณพ่อเราบอกยังไงดี อ่าคำแรกต้องพูดว่า วอวอคือใครลูก ฉัน อ่าวอ อ้าย อ้ายคือ รักใช่ไหมคะ อ่าอ้ายแปลว่า รัก ถ้ารักคุณพ่อล่ะคะ คุณพ่อภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ อ่า ป้าป่าถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะบอกรักคุณพ่อเราต้องพูดว่าอะไรคะ วออ้าย ป้าป่า อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ วออ้าย ป้าป่า วออ้ายป้าป่า อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ บอกรักคุณแม่ล่ะคะเด็กๆ วออ้าย มาม่าอืม โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ วออ้าย มาม่าโอเค แล้วถ้าคุณแม่กับคุณพ่ออยากบอกรักเด็กๆล่ะคะ เด็กๆเป็นลูกใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นต้องเป็นวออ้าย ลูกภาษาจีนคือคำว่า หายจือ่า เด็กๆเป็นหายจืใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ วออ้าย ป้าป่า คือรักใครคะ รักคุณพ่อ อ่า วออ้าย วออ้าย มาม่า คืออะไรคะ รักใครลูก รักคุณแม่ อ่า วออ้ายหายจืคือฉันรักลูกใช่ไหม โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ มีความรู้ภาษาจีนสนุกๆมาให้เด็กๆเพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกัน คลิปต่อไปกันนะคะเด็กๆ แล้วมารอดูกันนะคะว่าเราซื้อจะสอนเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะคะก็ บ๊ายบาย จ้าเจียนค่ะเด็กๆ อย่าลืมหัดพูดบ่อยๆนะคะ จะได้พูดได้ โอเค แล้วเจอกันใหม่กับสนุกจริงๆกับยางเหล่าซือในสัปดาห์ต่อไปนะคะ จ้าเจียน